โอเคนะครับผมฮัลโหลนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับในวันนี้นะครับก็มาอยู่ผมเร็วช่อง Scoop อีกแล้วนะครับในวันนี้นะครับผมก็มาอยู่กันใน map roleplay ทหารเรือเนาะนะครับหลังจากคลิปวันก่อนนะที่ผมพาทุกคนไปเล่นทั้งเป็น map เอ่อ roleplay ทหารบกนะครับพาไปป่วนนะไม่ได้พาไปเล่นนะพาไปป่วนนะครับนี่ครับตอนนี้อยู่กันที่ฐานทัพเรือพิริยโยธานะครับนี่นี่นี่ใน map นี้จะเป็นชื่อฐานทัพเรือนี้เนาะนะครับผมแล้วก็ข้างๆ map จะมีเทสโก้โลตัสนะทหารคนไหนหิวหิวดึกๆหรือว่างๆนะฮะก็มากินข้าวที่นี่ได้นะแล้วก็ด้านหน้าด้วยความที่มันเป็นทหารเรือเนาะมันก็จะต้องมีทะเลมีชายหาดนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะทุกคนไปดำน้ำดูปะการังแต่มันไม่มีปะการังนะครับมันเป็นหญ้าปกตินะแล้วก็เออใครที่ตกลงมานี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะถ้าว่ายน้ำไม่เป็นเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นเหวเลยนะมันไม่ใช่ชายหาดที่มันค่อยๆลงไปเนาะลงไปนี่เป็นเหวแบบโอ้โหน้ำลึกมากนะครับอันตรายมากเลยนะมันมีเทสโก้โลตัสนะมีร้านข้าวร้านค้านะ ใครหิวแบบมากินได้เลยนะแต่ว่ามันเข้าไปข้างในไม่ได้เนาะนะครับด้วยความที่ว่ามันเหมือนเป็นที่เอ่อเป็นสถานที่ประกอบเป็นเป็นที่ประกอบฉากเฉยๆนะมันไม่มีอะไรแล้วก็ตรงนั้นก็เหมือนมีถ้ำมีภูเขานะครับอืม แต่ว่าอันนี้ก็ผมยังไม่ได้เข้ากลุ่มเลยเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาป่วนกันดีกว่านะก็ผมจะลองใช้มุกเดิมๆในการเข้าไปนะในวันนี้นะผมมาใส่ชุดเป็นชุดตำรวจนะฮะนี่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 เนี่ยนี่ฐานทัพเรือพิริยะพิริยะโยธานะฮะเออก็ เป็นครั้งแรกนะที่ผมมาเล่นทหารเรือเนาะปกติจะเล่นเป็นแบบว่าทหารอากาศกับทหารบกแล้วก็เป็นตำรวจเนาะแต่อันนี้ผมใส่ชุดตำรวจมาเนี่ยนะอืม ด้วยความที่เมื่อกี้ผมเพิ่งไปเล่นแมปตำรวจมาด้วยนะแล้วก็เพิ่งไปฝึกเสร็จแล้วก็ได้ยศได้อะไรมานะนี่ครับผมนี่ก็จะคล้ายๆกับแมปชีวิตในรั้วทหารไทยเลยนะก็คือแมปทหารบกอ่ะอืมก็ ก็ด้วยความที่ว่าเราก็ต้องมาต่อแถวนะครับรอฝึกแล้วพอฝึกเสร็จเนี่ยเราก็ต้องมาเฝ้าหน้าค่ายไม่ให้ประชาชนแอบเข้าไปนะครับมันก็จะคล้ายๆกับแมปที่เราเคยไปเล่นนะสำหรับใครที่อยากมาเป็นทหารก็ต้องมาเข้ากลุ่มตรงนี้เนาะเนี่ยนะครับนี่ชีวิตในรั้วทหารนี่นะเออ โอเค เนี่ยนะครับนี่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 ต้องมาเข้าตรงนี้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนะรายละเอียดวิธีการเป็นทหารนะหรือแบบใครอยากเข้าแบบไป roleplay เป็นทหารก็ต้องมาเข้าตรงนี้เนาะโอเคครับนี่คือฐานทัพเรือนะไปเดี๋ยวเราพาทุกคนเข้าไปกันดีกว่านะแต่ด้วยความที่ว่ากระผมยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะฮะ แล้วผมยังชื่อข้างบนยังเป็นสีขาวแล้วยังเขียนว่าเป็นประชาชนอยู่เลยนะแล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะวันนี้นะฮะเราก็จะทำการเข้าไปป่วน <laughs> นะครับผมโอ้จริงๆก็คิดไปคิดมาก็อยากลองดูเหมือนกันนะแต่ว่าไม่เป็นไรครับไปแต่เราจะลองเข้าฝั่งนี้นะฝั่งนู้นผมเห็นคนเยอะมากแล้วเราก็จะใช้มุกเดิมนะครับโดยการนั่งเองนะนี่นั่งเลยนะนี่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 ทุกคนเห็นไหมคือฝั่งที่ผมอยู่เนี่ยนะคือว่ามันไม่มีทหารไม่มีใครเฝ้าเลยนะเนี่ยนะครับแต่ฝั่งนู้นทหารเต็มเลยนะถ้าผมไปนะผมโดนยิงแน่นอนนะฮะไม่รอดไม่รอดไม่รอดนี่นะเขากำลังฝึกกันอยู่เลยนะเอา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 มีคนมาไล่จับผมมาเดี๋ยวผมขอหาที่แอบแป๊บนึงนะ ผมคิดว่าห้องพวกนี้น่าจะแอบได้นะเห็นไหมมันถือปืน เอ็ม สิบหก กำลังจะยิงผมอยู่นะนะ นี่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตซ่อนตัวแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่นะผมคิดว่ามันน่าจะไม่เห็นผมแล้วมั้งเนี่ยนะใช่ไหม อ่ะไม่เป็นไรครับสลับห้องนะแต่ห้องนี้มันไม่มีอะไรนะมันเป็นห้องเปล่าๆนะน่าจะเป็นเหมือนเป็นห้องพักห้องเก็บของห้องอะไรไม่รู้แหละนะโอเคนะนี่นะ ไอ้หน้าต่างนี้ออกได้ไหมไม่ได้นะโอเคช่างมันนะฮะโอเคโอเคโอเคนะครับเขาว่าผมว่าเขาไม่น่าจะมาไล่ตามผมแล้วมั้งเนี่ยนะเขาน่าจะอยู่ตรงนู้นเขาน่าจะไปฝึก นักเรียนทหารของเขาแล้วเนาะใช่ไหมนี่นะเนี่ยเราสามารถมองผ่านหน้าต่างนี้ได้นะเนี่ยเห็นไหม อ่านี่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 นะเขากำลังฝึกกันอยู่นะฝึกกระโดดตบกันอยู่นะ เออนี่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  นี่นะเราสามารถ มองได้นะนี่เห็นปะ โอเคครับขออนุญาตเนียนขออนุญาตเนียนขออนุญาตเนียนนะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเดินดูค่ายนะวันนี้ผมใส่ชุดตำรวจนะฮะโอเคนี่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 เรานั่งงี้เนียนนะฮะเนี่ยเราจะพรางตัวไปกับหญ้านะ <laughs> จริงๆต้องใส่ชุดคริชุดเขียวมานะจะได้พรางตัวกับหญ้าได้แต่ว่าไม่เป็นไรนะนี่นี่นี่ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยผมอยากพาทุกคนไปดูเหมือนกันนะ นี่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  นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับตรงนี้มีอะไรนะฮะนี่นี่นี่เราจะไม่เดินนะครับเราจะนั่งแบบนั่งยองๆไปนะแบบว่าไปเวนี้แหละนะครับนี่นี่อุ้ยอุ้ยมีทหารมีทหารเดินมามีทหารเดินมาแป๊บนึงนะนี่ครับเขาเขาดาวอะไรเนี่ยนะหกห้าสี่สามสองหนึ่งไม่น่ามีอะไรหรอกมั้งไปครับเราเข้าผ่านทางหน้าต่างนี่แหละเฮ้ยปืนปืนปืนมีปืนด้วยนี่เอาปืนได้แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวขอยืนแป๊บนึงนะ ปืนมันยิงได้ไหมเนี่ย อ๋อมันเป็นปืนเหมือนเป็นปืนที่ไม่ได้ใส่ magazine นะมันเหมือนเป็นปืนเอาไว้ที่แบบเอาไว้ฝึกท่าทางต่างๆของทหารนั่นเองนะนี่มีไฟฉายมีนกหวีดนะครับนี่เราขโมยมาหมดแล้ว นะครับโอเคโอเคนี่นะปืนมันไม่มีแม็กนะมันยิงไม่ได้นะผมลองดูแล้วเนี่ยนะฮะโอเคผมขออนุญาตออกไปก่อนนะเนี่ยขอออกขอออกก่อน ออกได้ไหมเนี่ยเอ้า มันขังผมไว้เหรอ <laughs> ผมออกไม่ได้ช่วยด้วยนะครับออกไม่ได้นะนี่แต่ข้างนอกดีแล้วที่ไม่ออกนะเพราะว่ามีทหารเต็มเลยนะ เดี๋ยวผมต้องไปออกทางเดิมนะก็คือไปออกที่ทางอ่าหน้าต่างนะหน้าต่างรับปืนนั่นเองนะโชคดีนะตอนนี้ไม่มีทหารเวรไม่มีใครคุมพื้นที่อยู่เลยนะโอเคถือว่าเรารอดนะตอนนี้ก็จะเป็นที่ฝึกนะเนี่ยเห็นไหมนะนะอืม เป็นที่ฝึกสำหรับทหารนั่นเองนะครับ นี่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 เป็นสถานที่ฝึกนะครับแล้วก็ ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยอุ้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 ยมีทหารเดี๋ยวขออนุญาตเดินอ้อมหลังนะมุมกล้องที่เขาเล่นเขาจะได้มองไม่เห็นเราไง นี่นะครับผมโอ้เข้ามาแล้วหมวกตำรวจหายเลยนี่เป็น uniform station นะครับผมเป็นที่ไว้เอาอาวุธนะอันนี้จะเป็นชั้นสัญญาบัตรใช่ไหมนี่นะครับนี่โอ้โหดูยศเราอันนี้เป็นนาวาเอกใช่ไหมอันนี้ white uniform นะครับ อ่ายูนิฟอร์มอันนี้เป็น pilot เป็นนักบินโอ้เป็นนักบินเลยเหรอ เฟียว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 นี่ครับเราเป็นนักบินนะฮะแล้วก็ เอ็น ซี โอ นี่นะเป็นชั้นประทวนเนาะเนี่ย นะครับแล้วก็ ซี โอ เป็นสัญญาบัตรเนาะนี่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  โอ เอฟ อันนี้ก็จะเป็นอะไรเป็นนาวาตรีใช่ไหม อ่าโอเค อันนี้ก็มีเลือกทรงผมด้วยนะแต่ไม่ใช่ว่าทรงผมมันต้องหัวเกรียนตลอดหรอมีผมได้ด้วยเหรออันนี้ก็จะเป็นหมวกนะเป็นชุดฝึกนะเนี่ยเป็นชุดเขียวๆเนี่ยนะโอเค อุ้ยเราเนียนขนาดที่ว่าเขาไม่มาจับเราเขาไม่เขาไม่มายิงเราเลยนะเห็นไหมเนี่ยทุกคนดูไม่สนใจเราเลยแบบว่าดูทุกคนเหมือนว่าเหมือนเราเป็นทหารจริงๆเลยนะนี่เราขออนุญาตใส่หมวกสิเอ้าใส่ไม่ได้นะครับอืมชุดอันนี้ก็ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้นะเนี่ยมันใส่ไม่ได้มันล็อกไว้นะใส่ไม่ได้สักอันเลยนะเนี่ยเห็นปะนะ เนี่ยเห็นปะ นะใส่ไม่ได้สักอันเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมขอถือปืนนะครับนี่นี่เป็นอะไรเรียบอาวุธนี่โอ้โหดูดิ นะครับผมโอเค ไปเดี๋ยวเราลองไปเดินดูนะนี่นะผมเห็นเหมือนมีเอ่อสนามยิงปืนอยู่ข้างหน้าด้วยนะแต่ว่าผมไม่รู้นะว่าต้องไปเอาปืนที่ไหนนะหรือเราต้องไปฝึกเป็นทหารกับเขาก่อนเนาะในคลิปหน้าครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาฝึกเป็นทหารให้ทุกคนดูแน่ๆเนาะอันนี้ก็จะเป็นขายปืนเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้มีขายปืนด้วยนะมี เอ็ม มีเลมิงตันมีเป็นลูกซองมีเป็นอะไรพวกนั้นเนาะเออ นี่เป็นอะไรเนี่ยเป็น quality level นะอ๋อมี normal แต่ปรับ high ไม่ได้โอเคนะครับนี่มันเป็นสนามยิงปืนนะเราต้องไปซื้อปืนมาก่อนนะถึงจะยิงได้นะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่นะเออนะครับผมนี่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 มีแต่ปืนที่มันไม่มีแม็กนะมันยิงไม่ได้เนาะ <laughs> ถ้าใช้อาวุธก็ไว้ใช้ตบตบอย่างเดียวนะแต่ว่าอันนี้มันมันน่าจะกดไม่ได้เนาะโอเคนะครับนี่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 ก็เป็นประมาณนี้นะวันนี้ผมโหผมเนียนมากเลยนะผมมาปลอมตัวเป็นทหารเรือนะเข้ามาป่วนค่ายนะนะครับก็ไม่ถึงกับป่วนแล้วนะแค่แบบพาทุกคนมาเดินสำรวจทั้งที่แบบผมไม่มียศแถมผมไปขโมยชุดเข้ามาใส่อีกนะเอามาใส่ได้แบบนี้เลยนะชิลจัดเลยนะฮะโอเคนี่ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นเรือนะเป็นน่าเป็นเรือไว้ฝึกนะแต่เมื่อกี้ผมเห็นมันมี pilot ด้วยมันมีนักบินด้วยผมอยากรู้มีเครื่องบินอยู่ตรงไหนอันนี้อันนี้เป็นเหมือนเป็นโรงเรียนนะเป็นโรงเรียนของทหารนะเนี่ยเห็นไหม นี่นะตัวนี้ก็เหมือนมีท่าเรือนะเนี่ยมีทะเลมีน้ำมีอะไรนี่เห็นปะนะครับอืมโอเคสวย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 ตรงนี้เป็น น่าจะเป็นเหมือนโรงเรียนมั้งเนี่ยเห็นไหมมีห้องเรียนมีเป็นแบบโรงเรียนในเรืออะไรอย่างนี้เหรอนะครับอืมโอเคนะครับวันนี้ก็เป็นที่ไปฝึกนะฮะอ่าโอเคนะครับ ไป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 นี่เดี๋ยวผมลองพาทุกคนเข้าไปดูในนี้กันดีกว่านะว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะโอเค นี่นะครับมีทหารเขายืนคุยกันอยู่จะเอ๋เอ้า เขาต้อนรับเราโดยการตุ้ม <laughs> โป๊ะแตกตอนท้ายนะครับผมโอเคก็วันนี้ก็ถือว่าเราก็เนียนระดับหนึ่งนะถือว่า เราเนียนพอที่จะเข้าไปเปลี่ยนชุดแล้วคนที่อยู่ใน uniform station เขาไม่สนใจเราเราก็คือแบบเนียนนิดนึงนะแต่ว่าวันนี้ก็โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาฝึกให้ดูแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของผมจนจบนะบ๊ายบาย